ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยเข้าสู่งานนี้เลยนะคะ
ค่ะ
อย่างเป็นทางการ
อืม
War of Y The First Secret นั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาเปิดโปงความลับแรกของ
นะคะ
War of Y เมื่อกี้บอกเลยว่านักแสดงเยอะมาก
อยากรู้จัก
จริง ๆ พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านน่าจะสับสนว่าเอ๊ะใครเป็นใครเล่นเป็นอะไร
อืม นะคะ
ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไล่เรียงให้ฟังกันว่าเรื่อง
นะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ มีใครบ้าง
นะคะพี่ๆสื่อมวลชนค่ะเดี๋ยวตั้งใจจดแล้วก็ตั้งใจดูเลยเพราะนี่จะเป็นแบบว่าขึ้นลูกใหม่
ค่ะ อ่า
ของวงการของเราจริงๆเพราะน้องๆตั้งใจและเต็มที่มากๆมารู้จักนักแสดงของ
ค่ะ
War of Y กันดีกว่าค่ะ
โอ้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะคะอยู่ตรงนี้กับดิฉันนะคะพี่ชีวินธนมินทร์วงศ์สกุลพัฒน์ค่ะผู้กำกับการแสดงของเราคุณครูร่มร่มฉัตรนะคะธนาราพิพัฒน์ค่ะผู้กำกับร่วมของเราค่ะนะเดี๋ยว
มา
ค่ะ
ให้ทักทายพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆที่ดูเราอยู่จากทาง YouTube กับพี่เอค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชีวิตธนมินวงศ์สกุลพัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะ
อื ม
เชิญคุณครูทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อร่มนะคะ ร่มฉัตรธนลาภพิพัฒน์ค่ะ ชื่อในวงการครูร่มค่ะ
นี
อ่
วู้
่
าเรามาเริ่มถามกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
พูดคุยกันสักนิดหนึ่ง ค่ะ
แบ่งเป็นทั้งหมดกี่ part แล้วก็แต่ละ part เนี่ยมีความเกี่ยวโยงกันยังไงบ้างอืม
อืม
หนูเริ่มก่อนแล้วกันนะคะครู
ค่ะ
ค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ แบ่งเป็นทั้งหมด สี่
สี่ part
ค่ะ
part part แรกนะคะ เรื่องว่าคู่จิ้นใหม่
อืม
part ที่ สอง นะคะ เราเรียกว่าสงครามผู้จัดการ
อืม
part ที่ สาม เราเรียกว่า Y Idol
ค่ะ
และ part ที่ สี่ part สุดท้ายเรียกว่าเมียค่ะ
อ
อ่า
ื ม เอาเป็นว่าพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวในช่วงต่อไปเนี่ย เราจะมามอบของขวัญแล้วก็เป็น secret เล็ก ๆ เหมือนกัน
อ่า
กับโชว์ของเรายังไงดีคะพี่โซ
มันจะเป็นโชว์ที่เรียกได้ว่าทุกคนอาจจะได้เห็นความน่ารักของน้องๆ
อืม
อ่านะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมโชว์พิเศษโชว์นี้กันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
อาจเป็นเพราะฉันไม่เหมือนใคร ถึงต้องไขว่คว้า ทุ่มเทพลังเพื่อให้ได้มา ให้สมดังตั้งใจ อาจมีเรื่องราวมากมาย ให้เราได้เรียนรู้และได้เข้าใจ เกิดความสัมพันธ์ที่อาล้นหวั่นไหว สุขและทุกข์อยู่ในนั้น ความต้องการเปลี่ยนใครหลายคน สับสนวกวนเพราะใจคนเปลี่ยนไป แสงสักฟ้าจะพาฉันไปสู่จุดหมาย จะออกไปถึงฝันฉันจะมุ่งไป จะยากเย็นสักเท่าไร ออกไปถึงฝันให้สุดหัวใจ จะต้องทุ่มเทสักเท่าไร จะไปถึง อาจมีหลายคราวที่คนรอบกายทำให้ผิดหวังและต้องร้องไห้ ถ้าวันพรุ่งนี้หากเธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันก็คงใจสลาย ความต้องการเปลี่ยนใครหลายคนสับสนวกวนเพราะใจคนเปลี่ยนไปแสงสุดฟ้าจะพาฉันไปสู่จุดหมาย จะออกไปถึงฝันฉันจะมุ่งไป จะยากเย็นสักเท่าไรออกไปถึงฝันให้สุดหัวใจ จะต้องทุ่มเทสักเท่าไร จะไปถึงฝัน ตรงนั้นที่ฉันได้วาดไว้ ที่ตรงกลางหัวใจ ตรงนั้นคือจุดหมาย จะไปถึง
และนี่คือ War of Y